มาชมบ้านเดี่ยวเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมทรัพย์สินรอการขาย หมู่บ้านกำแพงแสนกรีนแลนด์ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ขนาด หกสิบ ตารางวา เรามีให้เลือกสองหลังนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางที่จอดรถได้สามคัน บริเวณด้านข้างก็มีความเป็นส่วนตัวสูง เป็นหมู่บ้านค่อนข้างโปร่งโล่งนะครับ
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is caving in.
หมู่บ้านนี้ก็ตั้งอยู่ใกล้มอเกษตรกำแพงแสน ตลาดสดกำแพงแสน แหล่งย่านธุรกิจ ไปทั้งสุพรรณบุรีและนครปฐมได้ ฟรีดอกเบี้ยนานถึง สิบสอง เดือน นึกถึงบ้าน นึกถึงเรา